นี่เป็นภาพลูกฟักหรือชาวอีสานเรียกว่าหมักโตนที่แขวนอยู่บนผ้าตาข่ายคล้ายกับเปนอนซึ่งเป็นของคุณพ่อบัวพันธ์มาโคตรชาวบ้านโนนเสียวตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามที่ทำการปลูกไว้ข้างๆบ้านและก็ติดกับคอกวัวโดยทำเป็นค้างแบบง่ายๆใช้วัสดุที่มีอยู่ในสวนเน้นประหยัดต้นทุนเช่นไม้ไผ่ที่ปลูกในสวนมาทำอีกอย่างฟักที่ปลูกไว้ข้างคอกวัวก็ได้รับสารอาหารและก็ปุ๋ยที่เพียงพอทำให้ลูกนั้นมีความสมบูรณ์และก็มีขนาดที่ใหญ่น้ำหนักแต่ละลูกมีขนาดราวๆกว่า แปดถึงเก้า กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยคุณพ่อบัวพันธ์มาโคตรชาวบ้านนนเสียวบอกว่าฟักที่นำมาปลูกเป็นฟักพันธุ์ให้ลูกที่ใหญ่ดกสวยโดยลูกสาวไปขอเมล็ดพันธุ์จากคนที่รู้จักมาทดลองปลูกจำนวนไม่กี่หลุมปรากฏว่าฟักที่ปลูกนั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดีกำลังทอดเครือยาวไปตามค้างสุมที่ทำไว้พร้อมกับออกลูกจำนวนมากและให้ร่มเงาเป็นอย่างดีสำหรับการปลูกก็จะใช้ระยะเวลาในการดูแลรักษาเอาใจใส่ประมาณสองเดือนก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วโดยผลผลิตนี้ส่วนหนึ่งตนเองก็นำไปรับประทานในครอบครัวและก็แบ่งปันทำบุญด้วยโดยส่วนหนึ่งก็นำไปจำหน่ายด้วยต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเจ้าประจำอีกอย่างตนเองก็จะเก็บผลที่แก่ไว้สำหรับขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มให้มากขึ้นเนื่องจากการจำหน่ายก็ได้ราคาที่ดีซึ่งในการจำหน่ายก็สามารถขายได้ทั้งลูกขนาดเล็กขนาดใหญ่และยอดของฟักด้วยส่งผลให้ครอบครัวมีรายได้เสริมจากการขายฟักควบคู่กันไปกับพืชผักชนิดอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ
เห็นหอยอ้นต้นเอ็นเต้นนี่อิหยังครับนี่
เอิ้นบักฟักปะนะแต่บ้านเฮาเอิ้นบักโตนว่าซั่นว่า
ครับ บักต้นครับปลูกจังใดมันขึ้นหน่วยใหญ่แท้
อันนี้มันมาเป็นน้ำพันธุ์มันแน่
ครับ
เออหมูพันธุ์ใหญ่นำแน่
อ๋อเป็นพันธุ์ใหญ่
พันธุ์ใหญ่แน่
ครับได้พันธุ์มาแต่ไสครับที่แรก
พันธุ์เอามาจากในหมอพุ่นละ
ครับ
ลูกไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นว่าเห็นเห็นแล้วมันใหญ่เลยลูกเอาไหนมาปลูกขอในน้ำเพิ่นมาปลูก
อ๋อ
ปลูกอยู่ขุมเดียว
ขุมเดียวแต่นี่
ขุมเดียวมันจะแตกไป
โอ้ปลูกไว้ขุมเดียวแต่ว่าให้ให้หน่วยหลายให้หน่วยดก
อันนี้ดก
ครับ
แล้ว
อืม
น้อยอันแต่งกิ่งออกตอนแรกที่แรกแต่งกิ่งออกตะก่อน
ครับ
ให้มันขึ้นข้างทีแรกก่อน
ครับ
กันท่านมันจะอยู่ที่ดินมัน <laughs> มันจะบ่เห็นต้นเตี้ยนนะ
โอ้คันปลูกไว้ดินสิหน่วยบ่ดีปานใด
ครับมันบ่ย้อน
ครับ โอ้ข้างนี่ก็เฮ็ดง่ายๆ
เฮ็ดง่ายๆเขาก็ไม่มัน้ไม่ไม่ใช่
โอ ไว้ข้างบ้านเลยแม่นบ่ครับ
กลับไปข้างกับบ้านกับของว่าเฮานี่ละ
อืม บ่คือข้างข้างคอกงัวก็สิได้ฝุ่นได้หยัง
ไม่ได้พุ่นก็หักดิบลังไปพุ่นหักของขายฝากอยู่พุ่น
โอ้ครับ
หักของสิไป
อืม ครับ
แล้วบาดนี้หน่วยน้อยหน่วยท่าทำ แขนทำอย่างนี้เขาเขาเอาไปขาย
ครับ
ตลาด
อ๋อ
เอ่อเลี้ยงตลาดเก่าคำเวียนพุ่นละส่วนใหญ่ตลาดใหญ่คำเวียนพุ่นละ
ครับ ขายทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
ครับ
ยอดก็ขายได้คือกัน
ย่อกับขายได้คือกัน
ครับ โอ
อืม้เขาไปแกงปลาเนี่ยแต่แล้วก็ไปแกงจืดเนี่ยมูดหน่วยมันว่า
ครับ ครับ แต่ละหน่วยนี่น้ำหนักหลายปานใด
หน่วยน้ำนี่แปดเก้าโลพุ่นแล้ว
โอ้
ก็หน่วยใหญ่จำเตรียมแค่สิบโลพุ่นแล้วแบกบ่ขึ้นพุ่นแล้ว
ครับ โอ
มันหน่วยให้ญ่เขาเจ้าอีหลี
อันนี้ก็ได้เฮ็ดแนวอั่นสวนไว้แนว
ในส่วนไว้มันเขียมจะขาด
แนวห่อไว้ อ๋อ
<laughs> แค่อย่างเงี้ยมันขาดลงมา
ครับ ครับ
ในส่วนไว้ แกงไว้แกงไว้อย่างที่แล้ววะ
อืม ครับ ส่วนใหญ่เราก็ขายเป็นโล
ครับขายเป็นโลขายเป็นหน่วยนะครับ
หน่วย
เออขายเป็นหน่วย
อ๋อ เป็นหน่วยเลย
อืมเป็นหน่วยไปเลยบาทโอนหน่วยจากบาทกับบากัน
ครับ อืม หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ
ตลาดหน่วยใหญ่เห็นแหละประกาศเราสามสิบบาทแต่ละหน่วยน่ะหน่วยน้อยน่ะเท่าน่ะ
ครับ อืม
หน่วยใหญ่เสียเขาจังเสียก็เอาไปบริจาคน้ำแน่น้ำวัดน้ำหยังไปแน่สินะ
ครับ เอาปลูกเทื่อหนึ่งนี่เก็บได้โดนบ่ครับพ่อ
แบบปีละเที่ยนั่นแหละ
ปีละเทื่อ
ปีละเที่ยเพราะอันนี้มันเป็นมันล้มลุก
ครับ เห็น เห็น เห็นใหญ่ๆจั่งซี้ก็สิจ่งเป็นพันธุ์ไว้นำติ
พันไม่ล้ำตอนแล้วมัน
ครับ
มีปันนี้มันขายยากก็ดอกมันเป็นงานเป็นการนี่ดี
ครับ
อืม
แต่ว่าหน่วยใหญ่ก็กินได้คือเก่า
ได้คือเก่าแซ่บซ้ำ
ครับ อ๋อ แซ่บคือเก่า
มันสมบุยมวยตัวแกงไก่อะ
ครับอืม ครับ
พร้อมเนื้อแกงจืดก็ดีเบิดละ
เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่
หลายอย่างเมนูของเห็ดหลายอย่างอยู่
ครับ เห็น เห็นดกดกจั่งซี้สิ สิปลูกเพิ่มอีกบ่ ขยายปลูกเพิ่มอีกบ่นี่ หรือว่า
ก็จะเพิ่มอีกเยอะครับก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนี่ละ
ครับ
เพิ่มไปอีกอยู่
อ๋อ ไว้ข้างข้างเรือน
ข้างๆนี่สิละ
ครับ
อืม
อ๋อ เก็บก็เก็บง่ายแม่นบ่ครับนี่
เย็บง่ายเย็บง่ายมัน
อืม ครับ
บีบกลับบีบกลับไป ไปเขาจะจมทันบ่ตอนแล้วมันหนักอ่ะ
อ๋อ ส่วน ส่วนใหญ่นี่ลูกค้าเรานี่ครับ เราไปขายไสนี่ บักกะโตน บัก บักโตนนี่
มันเดี๋ยวนี้ไปขายในหมอพุ่นละ
ในมอคือกัน
ตลาดใหญ่คำเลียนพุ่นละเป็นส่วนใหญ่
ครับ มีแม่ค้ารับ รับซื้อเลยแม่นบ่
รับซื้อที่ค่ารับซื้อเพราะมันอยู่
ครับ เอาไว้แต่กินนำ
ได้กินน้ำขายน้ำนี่แหละบางทีก็บริจาคไปน้ำนี่แหละล่ะ
อ๋อครับ ครับเออ เหลือกินก็ขายนำ
เออขายน้ำ
ครับ ใช้ ใช้เวลาปลูกโดนปานใดครับ กว่าจาก จากที่ว่าเอาในลงดินปุ๊บนี่ จนถึงฮอดได้หน่วยได้หยังนี่
มันสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนตัวโตขึ้นเป็นหน่วยอย่างสองเดือนนี่หรอกเพราะว่ารวมตัวมันจะขึ้นตั้งตัวได้เนาะมันขึ้นโดนเติบอยู่
ครับ อันนี้ก็สิมีลูกมาเรื่อยเรื่อย
ลูกมันเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆแตกออกไปเรื่อยแตกคอแต่ยังไปเรื่อยแล้วปลายไม่เแตกไปเรื่อย
ครับ อ๋อ
ละ
ข้างนี้ก็เฮ็ดง่ายง่าย
เรียกง่ายๆมาได้ง่ายดังนี้
ครับ ไม้ไม้เราเองเนาะ
ไม่เขาเอง
โอ้ ประหยัดต้นทุนไปอีก
เอออีก
ครับผม
ไม่เขาเอง